รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Chris Delivery. English is all around.
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต อนาคตที่ดีต้องเตรียมพร้อมสนับสนุนโดยเปปทีน สุภาลัยคือบ้านที่ดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chris Delivery
รายการที่สอนภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันศุกร์ค่ะ
เวลาสามทุ่มสิบนาทีช่อง ห้า ปี แปด แล้วนะจ๊ะ แขกรับเชิญในวันนี้แซ่บมากๆที่บอกว่าแซ่บเพราะอะไรรู้ไหมฮะแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนก็ยังหล่อเหมือนเดิม
ไม่มีริ้วรอยแห่งกาลเวลา
เป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกับพวกเรานะ
เอา
จะรู้เลยว่าพวกเราร่วงโรยมาก
ตายแล้วตายแล้ว
พบกับคุณเคลลี่ธนภัทรเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยยืนกับละอ่อนนะเนาะ
เป็นอมตะไง
ใช่ welcome back นะฮะไม่ได้เจอ กัน
Thank you good to be back แหมหลายอาไก่ก็อายุ ห้าสิบ กว่าแล้ว
สี่สิบปลาย
มันฮอตมากจากผลงานละคร
โอ้ feedback เป็นไงบ้างครับเรื่องเงา
ใช่
ก็ก็ดีนะครับ มีคนพูดถึงเยอะสิ่งที่ภูมิใจมากก็คือเวลาคนดูแล้วบอกว่า กลัวการทำบาป ดูละครแล้วหันไปทำบุญกันเยอะนะครับก็ก็ดีใจนะครับ หลายคนมาทักแล้วก็เป็นละครที่ดูกันทั้งครอบครัว แม้กระทั่งเด็กยัน แม่ยันยายยันดูได้ทั้งครอบครัวเลยครับ
มีอะไรแปลกๆ
ใช่ในละครได้ข่าวมีพวก spooky หรือว่า eerie eerie events eerie เรียก eerie ไหม
eerie คุณลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ eerie นะครับ
ใช่ครับผม eerie eerie ใช่ครับ
eerie
เรื่องแปลกๆ
หลอนๆ
มีไหมมีไหม
ก็ล่าสุดเพิ่งมีตอนตอนหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จแล้วในห้องตัดต่อนั่นเองนะครับคือมันก็จะเป็นภาพฉากที่เขากำลังตัดต่ออยู่เป็นผมกับน้องเอมี่มอกำลังคุยกันอยู่ อยู่ดีๆก็มีภาพไม้บวรแต่งเป็นผีก็เป็นฉากผีแบบเป็นเป็นภาพที่เป็นผีคุยกันแต่เป็นเป็นเสียงผมกับเอมี่
มันอาจจะเป็นเนื้อเทปที่มันอัดทับหรือเปล่า
ไม่ก็เดี๋ยวนี้มันเป็นดิจิทัลหมดแล้ว
ดิจิตอลแล้วครับ
ดิจิตอลหมดแล้วมันไม่น่าจะเกิด
มันอาจจะเป็นไม่ชัด
บริษัท เจ เอส แอล Global Media ก็เป็นบริษัทที่ทำละครเรื่องนี้แล้วก็ทำรายการของเราด้วย
เพราะฉะนั้นต้องสอนภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ต้องสอนเรื่องบาปบุญคุณโทษด้วยนะเหมือนเรื่องเงานะ
แล้วสองคนนี้เขาจะเล่นเป็นอะไรอ่ะคือถ้าเรา นิมิตขึ้นมาเป็นนรกอ่ะ
ครับผม
มันไม่ไม่มีคนดีแบบนี้อ่ะในนรก
อยู่ในนรกจะมี
สองคนที่เป็นคนดี
ครับเรื่อง
เอาอย่างนี้แล้วกันใครจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องติดตาม
ไปดูกันนะครับในช่วง Speak Out กับคุณเคลลี่ธนพัฒน์นะครับ แต่ตอนนี้เราไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วง Go Out กันก่อนเลยครับ ไปเลยครับ คุณผู้ชมครับช่วง Go Out เนี่ยนะครับเราก็ยังอยู่ที่สวนงูสถานสวภา สภากาชาติไทยเนี่ยนะครับผมก็คือ the Red Cross of Thailand นั่นเองเนี่ยนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยก็ยังอยู่กับ expert เนี่ยนะฮะก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านงูนั่นเองเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเขาจะมาสอนให้เรารู้นะครับว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ What you have to do if you face a cobra หรือว่า you come face to face face to face with a cobra คือมาเผชิญหน้างูเห่าดังนั้นนะครับคุณจ๊อบครับ
ครับ
Can you demonstrate for us? Can you demonstrate for us คือช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมครับผม
ได้เลยฮะ
ได้เลยนะฮะ
ได้เลยฮะ
ได้เลยครับคุณผู้ชมครับทางนั้นก็เป็นเวลาอันควรแล้วนะครับ ที่เราจะปล่อยงูนะฮะมาแล้วครับนี่นะครับงูเห่าตัวจริงมาแล้วครับผมโอ้โห ไอ้จะบ้าแล้วครับ It's a fake snake.
ฮะ
It's a fake snake มันคืองูปลอม
โอ้
โอ้ย It's a rubber snake โอ้ยนะครับผมนี่ที่เราเจองูปลอมยังร้องกรี๊ดอย่างกับผู้หญิงนะฮะ
ครับ ตกใจ
โอ้ตกใจนะครับ ต้องทำยังไงครับคุณจ๊อบ
ขั้นตอนแรกครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
สำคัญที่สุดนะฮะ
ครับ
สติต้องมาฮะ
สติต้องมา
สติมาปุ๊บทีนี้เนี่ยเราต้องทำการหลอกล่องูก่อน อย่างนี้ฮะดูนะฮะ
ครับผม
พอเห็นงูมานะครับ เราต้องไปข้างหน้ามาเลยนะครับข้างหน้ามาเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วทำการ
จะบ้านะครับ
ครับ
โอ้นั่นมันคือคำแนะนำที่ห่วยที่สุดที่ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับงูครับ ผมว่านะฮะคุยกับคุณเนี่ยสงสัยจะไม่ได้เรื่องและไม่ได้การแล้วนะฮะเพราะว่าเราต้องเชิญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียจริงมาดีกว่า
ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติของงูงูไม่มีหูครับ
งูไม่มีหู
ครับไม่มีหูที่จะได้ยินแล้วก็มีสายตามองเห็นที่แย่มาก
bad eyesight ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ no ear for hearing ๆ
has no ears แล้วเขาจะจับเซ็นเซอร์ยังไงครับ
งูเขาจะรับสัมผัสจากแรงสั่นสะเทือน
อ๋อ
แล้วก็สนใจสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าเท่านั้นนะครับ
อ๋อเหรอครับ so มันจะจับ vibration บนพื้นแล้วเมื่อกี้เต้นยึกยักยึกยักอย่างเงี้ย
มันก็จะยิ่งเข้ามาเลยครับ ถ้ายิ่งเรายิ่งเคลื่อนไหวยิ่งวิ่งหนีงูก็จะยิ่งเลื้อยตาม ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเจองูในลักษณะนี้ก็ keep calm ครับ
ตั้งสติใจเย็นๆ keep calm ไม่ได้แปลว่ามามาเรื่อยๆ ไม่ใช่ come นะ
ไม่ใช่นะ
keep calm นะฮะ
Keep calm, stay still.
Stay still
and let the snake go first.
I see นะครับผม
ให้เกียรติงู
พี่ครับ พี่เชิญไปก่อนเลยครับผมให้เกียรติพี่ก่อน
ใช่ไหม
ใช่ครับ but the snake not go, you just slowly step back.
อ่า so if the snake if the snake doesn't move นะฮะ
ใช่
ก็เรา slowly step back ไป
ค่อยๆ ถอยหลังอย่างช้าๆ นะครับ เพื่อพ้นช่วงตัวที่งูสามารถฉกกัดเราได้ แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจของงูครับ
อ่าภาษาอังกฤษเขาเรียกไหมเขาเรียกว่า distract นั่นเอง
ใช่ครับ
เพราะถ้าคุณไปหลอกล่อแบบเมื่อกี้นะนะ มันจะ attract attract เพราะอะไรครับ มันจะดึงดูดความสนใจ
มันจะยิ่งสนใจเรากัดเราฮะ
เออ แต่ถ้าคุณเนี่ยนะครับผมเขาเรียก distract เนี่ยก็คือเหมือนแบบก็คือมันจะเบี่ยงเบนความสนใจไปทางอื่นนะครับ
ครับ
แล้วไม่ทราบว่า um, how many meters นะครับ is a safe distance? How many meters is a safe distance? คือกี่เมตรครับถึงจะเป็นระยะที่เขาน่าจะปลอดภัย
About two to three meters.
two to three meters นั่นเองนะประมาณสองถึงสามเมตรเนี่ยนะฮะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งพองูเห็นว่าไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับงูก็จะ
เขาก็ ค่อยๆอ่า
ค่อยๆเลื้อยหนี
S L I T H E R slither away ก็แปลว่า verb to เลื้อยนั่นเอง he will he will slither away เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผมในรายการเราเนี่ยคุณจอร์จก็จะยังอยู่กับเรานะครับเพราะถ้าเผอิญเผอิญเนี่ยนะครับผมโชคร้ายนะครับ if you are unfortunate นะ unfortunate ก็คือ unlucky แล้วไปโดนงูกัดงับเนี่ยนะฮะ what do you have to do นั่นเองเราจะต้องทำยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราพักชมโฆษณาสักครู่ แล้วเดี๋ยวไปดูละครสนุกๆในช่วง Speak Out สักครู่เดียวครับ
Chris Delivery.